KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มยำสาหร่ายวากาเมะทานกันค่ะ สำหรับสาหร่ายที่ใช้วันนี้จะเป็นสาหร่ายแห้งนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้นะ ให้เรานำออกมานะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพื่อนแค่นี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ใช้ไม่หมดนะคะ ให้เราตัดให้มันสั้นลงนิดนึงนะ แล้วค่อยเอาไปแช่กับน้ำค่ะ น้ำที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นน้ำร้อนนะ ต้มเดือดๆแล้วก็เทใส่ในชามเลยค่ะ แล้วก็พักให้เย็น ถ้าเราใช้น้ำร้อนเนี่ย มันจะช่วยดับคาวได้ในระดับหนึ่งนะคะเพื่อน ถ้าใช้ไม่หมดนะคะ ให้เราเอาแต่ตัวสาหร่ายเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำนะ ใส่กล่องเก็บในตู้เย็นนะคะ ก็จะเก็บได้หลายวัน วันนี้เราใช้ไม่เยอะนะคะ ตัดให้มันเป็นชิ้นพอดีคำด้วยนะ จากนั้นให้เราไปเตรียมโขลกพริกค่ะ เอาแค่บุบพอแตกค่ะ ตัวหอมแดงก็ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ บุบให้มันแตกๆก็พอค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปตั้งหม้อนะคะ หรือกระทะก็ได้นะ ใส่น้ำเปล่าตามลงไป แล้วก็ใส่พวกเครื่องต้มยำลงไปค่ะ ของเราก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงที่ทุบเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นซุปก้อนเห็ดหอมประมาณครึ่งก้อนนะคะเพื่อนๆรอให้เดือดนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ด อันนี้เป็นเห็ดออรินจินะคะ แล้วก็จะมีเต้าหู้แข็ง เราจะบีลงไปเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็รอสักพักนะคะ จนเห็ดเริ่มสุกนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นมะเขือเทศ เกลือค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวอีกนะคะ ด้วยน้ำมะนาวนะคะ ชอบเปรี้ยวมากแค่ไหนก็ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็จะมีซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ อยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ตามสะดวก เมื่อกี้เป็นใบมะกรูดนะคะ ถ้าเราใส่สาหร่ายแล้วไม่ต้องต้มนานนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเละแล้วไม่น่าทานนะคะ ช่วงท้ายก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็พริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีประโยชน์นะคะ ตัวสาหร่ายวากาเมะเนี่ยประโยชน์เขาค่อนข้างเยอะเพื่อนๆสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แล้วก็เมนูนี้ก็อร่อยเหมือนต้มยำทั่วไปเลย ลองไปทำทานกันดูค่ะ